ครั้งที่สอง อีกเครื่องหนึ่ง เข้าใจนะหาที่เงาไม้เยอะๆไม่ร้อน
ก็หมานี่ไม่งง
เนี่ย หาที่ร่มๆเดิน แล้วก็เดี๋ยวตากแดดนิดนึง อันนี้อันนี้ต้นอะไรรู้อ่ะ
ต้นอะไรไม่รู้นะ
เนี่ย เนี่ย
ไม่รู้ต้น
อันนี้บ้านผมเยอะเลยเนี่ยต้นอะไร เนี่ย
ไม่รู้อันนี้ ต้นเองเยอะก็แบ่งมาให้ฉันเถอะ
ไม่ต้องมาแซะออกจากกระถางอีกที
เองก็แซะดูสิ
กูขี้เกียจจะตาย
ยอมรับว่าขี้เกียจแล้ว
เอาไอ้ต้นคุณนายตื่นสายไปว่าเยอะ
ยอมรับว่าขี้เกียจ
ผมไม่ใช่นักเพาะต้นไม้ อันนี้มะม่วงอ่ะไม่ใช่มึง
ไม่ใช่ เอาเนี่ยเดียว
อันนี้ต้นกล้วยมั้งไม่ไม่ใช่กล้วยฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่ต้นกล้วย
ไม่สวย
อันนี้ตะไคร้แน่นอนไม่ก็หญ้าตะไคร้
เออ ฉันก็ไม่มีตะไคร้หรอก
เนี่ยตะไคร้
เองมีเปล่า
มี
เยอะเหรอ
ก็กระถางหนึ่งอ่ะ
เต็มไหมเปล่า
ไม่ฮะ
เต็มใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ แต่ต้นวาสนาเยอะ ต้นวาสนาเยอะ
จะมาปองขี้เกียจนะ เอ๊ะมีเอ็นเส้นไหนที่ขี้เกียจกูจะ ให้ตัดออก
อันนี้แล้วอันนี้มันสวยของผมอีกต้นกะเพรา สวยของผมอีก
บ้านฉันสวยเห็นไหมบ้านอามา
ขอมาก็สวยอามาโหระพากะเพรากะเพรา
แล้วเอากะเพรา
สวยของผมผมกะเพราต้นเตี้ยๆไม่สวย
แต่ของถ้าออกดอกเต็มเลย
อืม
ออกดอกเต็มเลย
มันชอบร้อนๆมึง นี่ก็กะเพราเนี่ย นี่ก็ออกดอกเนี่ยกะเพรา แต่ขอมาพุ่มสวยกว่า อันนี้ดูดูเหมือนเฟื่องฟ้าแต่ไม่รู้ไม่ดูแล้วไม่ใช่ว่ะ
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ทำไมใบมันเล็กจังอ่ะเฟื่องฟ้า ดอกอ่ะ
มันมีหลายพันธุ์
แน่ใจอ่ะเนี่ยเฟื่องฟ้าดูดี
อ๋อนี่ไม่ใช่เลย
เออก็บอกไม่ใช่ดอกมันเล็ก อันนี้ดอกอะไรไม่รู้เนี่ยเหลือง
ดอกอะไรก็ไม่รู้เอ้ย ติดติดอยู่ที่ปักที่จำไม่ได้
ๆอันนี้น่าเป็นเฟื่องฟ้าอันนี้ แต่ทำไมใบมันเหี่ยวแต่ดอกสวยวะ หืม น่า
อ่า
ใบเหี่ยวแต่ดอกมันสวย
นั่นแหละฟ้า
โอ้ต้น ต้นโหระพานี่เอ้ยต้น กะเพรานี่มันขึ้นเยอะว่ะ รู้สึกต้นกะเพราขึ้นง่ายกว่าต้นไอเนี่ยโหระพา
ไหนกะเพรา
โน่นไงกะเพรานะ เขียวเขียว
เห็นไหมต้นฟ้ามีหลายอย่างเห็นไหม
อืม อันนี้ต้นอะไรรู้ป่ะถ้าไม่รู้นี่ แย่เลยเนี่ยต้นเนี้ย
ร้อนอ่ะ เวลาวดีอะไร
ลีลาวดีไม่ไม่เลวา
ลีลาวดี
อ้าวจะนั่งแล้วเนี่ย ได้เวลานั่งแล้ว
อืม สวย